พอทุกวันนี้กลับมาย้อนดูอ่ะมันยิ่ง touch แล้วก็ยิ่งอินเว้ย
그래요 난 꿈이 있어요.
เปลี่ยนบรรยากาศจากการฟังเพลงมาเป็นการดูซีรีส์แล้วกันนะครับวันนี้ คือช่วงที่ผ่านมาผมอยู่กับการสอบวิจัยป.โทนะ แล้วผมก็หมกมุ่นอยู่กับการตีความการวิเคราะห์เพลงอะไรต่างๆนะ มันเลยว่าปวดกระบาลไปแล้วนะฮะประสาทแดกนะกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมาอยู่กับผมโดใน Studidoh Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงป้ายยาฮาเฮ คือปกติแล้วช่วงป้ายยาผมจะชวนเพื่อนมาถ่ายด้วยนะ พอมันอยู่คนเดียวมันก็แอบเหงาๆนิดนึงเหมือนกันขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงป้ายยาฮาเฮ นั่นแหละครับด้วยสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้นะครับก็ไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปไหนดีกว่านะฮะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเนาะอยู่ในจุดที่อยู่บ้านก็ช่วยชาติได้ผมจากชื่อคลิปนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าวันนี้จะเป็นซีรีส์ของเกาหลีเรื่องหนึ่งซีรีส์เรื่อง Dream High นะครับเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างเก่ามากฉายครั้งแรกปี 2011 เนาะต้องบอกก่อนนิดนึงว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยซีรีส์ที่ผมชอบมากเรื่องหนึ่งแล้วอยากเอามาทำคลิปจริงๆแล้วอ่ะมันคือเรื่องอิตาวอนคลาสนะครับเพียงแต่พอมาคิดไปคิดมาคือกระแสมันก็ดีใช่ป่ะล่ะเพราะว่ามันก็สนุกจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพวกช่อง YouTube อื่นๆ หรือว่าแฟนเพจต่างๆ ที่เขาทำรีวิวซีรีส์จริงจังกันอยู่แล้วเนี่ยเขาก็คงทำกันไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็ทำไว้ดีด้วย ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมนะทีนี้พอดู Itaewon Class จบอ่ะผมชอบแล้วก็อินกับมันมากเว้ยจนไม่สามารถ move on ไปดูเรื่องใหม่เรื่องอื่นได้นะก็เลยตัดสินใจว่าลองนั่งดูเรื่องเก่าๆที่เคยดูไปแล้วอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันอะไรอย่างนี้ ทีนี้พอดูใน Netflix ไปเรื่อยๆอ่ะผมไปเจอเรื่อง Dream High ทั้ง2ภาคเลย ซึ่งตัวผมอ่ะเคยดูภาค1ตั้งแต่ช่วง on air แล้วแต่ว่าภาค2เนี่ยผมต้องบอกว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ดูเนาะซึ่งคนติดตามช่องผมเนี่ยส่วนหนึ่งก็ติดตามด้วยเรื่อง Kpop ด้วยใช่ไหมผมก็เลยถือโอกาสเนี้ยมาทำคลิปเลยละกันนะซึ่งผมเชื่อแหละว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยดูไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆ หรือว่าคนที่ไม่ได้ชอบย้อนดูซีรีส์เก่าๆมากเนี่ยก็อาจจะพลาดเรื่องนี้ไป ผมเลยถือโอกาสนี้เนี่ยทำคลิปนี้ไปเลยละกัน ถือว่าเป็นการพักหัวสมองจากความประสาทแดกกับดนตรีที่ผมหมกมุ่นกับมันมานะฮะอ่ะเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยไป เพื่อให้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับวันนี้ผมขอแบ่งเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆนะครับดูจริงจังปะคือวิญญาณนักศึกษาเข้าสิงนะอาจจะวิชาการไปสักนิดนึงนะฮะก็จะเป็นเรื่องภาพรวมทั่วไปนักแสดงหลักแล้วก็เรื่องย่อโดยคร่าวๆนะครับผมซีรีส์เรื่อง Dream High นะครับเป็นซีรีส์ของทาง KBS นะครับฉายครั้งแรกในปี 2011 ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นช่วงต้นปีเดือนมกราเลยก็ประมาณ 9 ปีพอดีนะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีการร่วมมือกับทาง CJ JYP Entertainment แล้วก็ Key East นะครับผม CJ กับ JYP ก็หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ Key East ก็เป็นสังกัดบันเทิงสังกัดหนึ่งแต่จะเป็นการปั้นนักแสดงเป็นหลักนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะฮะถ้าผิดยังไงก็คอมเมนต์กันได้เนาะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยได้มีการเชิญคุณปาร์คจินยอง หรือว่าที่เราเรียกเขาว่าลุงผักเนี่ยมาร่วมแสดงด้วยนะครับก็เป็นประธานของ JYP เนาะแล้วในส่วนของประธานฝั่ง Key East เนี่ยก็คือคุณแบยุนจองเนี่ยมาร่วมแสดงด้วยนะครับผมสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ทันนะฮะต้องบอกว่าในยุคนั้นน่ะเป็นนักแสดงที่ดังมากเว้ยดังขนาดที่ว่าตอนนั้นผมยังไม่เคยดูเรื่องเขาสักเรื่องเลยนะแต่ว่าผมรู้จักเขาอะ ผมคิดว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเรียกกระแสได้ดีมากๆในตอนนั้นเลยนะฮะตัวซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับโรงเรียนสอนศิลปะการแสดงคิรินนะครับคิรินนี่เป็นชื่อในเรื่องที่เขาตั้งขึ้นมานะก็จะเป็นโรงเรียนที่เหมือนกับปั้นเด็กเป็นไอดอลเป็นศิลปินต่างๆแล้วก็ส่งเด็กไปยังสังกัดต่างๆให้เซ็นสัญญาอะไรแบบนี้นะฮะเหมือนก็เป็นโรงเรียนคุณภาพที่การันตีได้ว่าถ้าเรียนจบแล้วจะมีงานทำแน่นอนอะไรอย่างนี้ในส่วนของนักแสดงประกอบอื่นก็มีน่าสนใจหลายคนนะครับแต่ด้วยความที่มันเยอะนะวันนี้ผมขออนุญาตพูดถึงนักแสดงหลักเพียง 6 คนนะครับผมสำหรับนักแสดงหลักทั้งหมด 6 คนนะครับด้วยความที่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนักเรียนที่อยากจะโตไปเป็นไอดอลเป็นศิลปินอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะนักแสดงหลักทั้งหมด 6 คนเนี่ยก็เป็นนักร้องไอดอลบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปจริงๆในชีวิตจริงนะครับยกเว้นคนเดียวคือคิมซูฮยอนเนาะซึ่งช่วงก่อนหน้าเนี่ยเป็นช่วงที่เขารับราชการทหารแล้วก็ห่างไปจากวงการไป 2 ปีนะฮะหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้รับแสดงซีรีส์เต็มๆเรื่องเลยจะมีแค่เป็นนักแสดงพิเศษที่เขาเชิญไปร่วมบางซีนนะครับอย่างเช่นในตอนจบของ Hotel Del Luna หรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเชิญมาช่วงกลางเรื่องใน Crash Landing on You เนาะซึ่งเป็นการที่เชิญมาฉากเดียวแต่ว่าแย่งซีนได้ทั้งเรื่องจริงๆนะแต่ก่อนที่เขาจะไปรับราชการทหารเนี่ยเขาก็มีผลงานแสดงหลายเรื่องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่กระแสเรตติ้งค่อนข้างดีแล้วคนไทยก็ดูเยอะมากๆเหมือนกันแต่ว่าตัวผมอาจจะไม่ได้ดูเขาทุกเรื่องขนาดนั้นนะครับผมนักแสดงฝั่งชายอีก2คนนะครับคือวูยองและแท็กยอนวง 2PM นะฮะถ้าย้อนไปยุคนั้นเลยอะ 2PM นี่คือวงแบบระดับท็อปมากๆวงหนึ่งผมขอไม่ใช้คำว่าอันดับ1 2 3นะคนที่เคยดูผมมาแล้วน่าจะรู้ว่าผมไม่ชอบเปรียบเทียบอะไรแบบนี้นะครับผมก็คือเป็น GOT7 ยุคนี้แหละเพราะว่าเป็น JYP เหมือนกันด้วยนะซึ่งถ้าย้อนกลับไปยุคที่เรื่องนี้ on air เนี่ยคือนักแสดงชายทั้ง3คนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเลยแล้วกันเพียงแต่ว่าในยุคนั้นน่ะความน่าสนใจมันคืออย่างแท็กยอนกับบูยองเนี่ยจะเป็นไอดอลบอยแบนด์ใช่ปะด้วยความที่เขามารับงานแสดงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเคยเล่นเรื่องอื่นหรือเปล่านะแต่ว่าการที่เขามาเล่นเต็มๆเรื่องแบบเนี้ยมันเลยเป็นความน่าสนใจมากเพราะอย่างผมเองตอนนั้นก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเขามาแสดงซีรีส์มั่งจะเป็นยังไงวะอย่างนี้ในส่วนของนักแสดงนำฝ่ายหญิงนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับมีอึนจองวงเทียร่านะครับ BaeSuzy มิสเอแล้วก็คุณ IU คุณลีจีอึนที่เป็นนักร้องเดี่ยวนะฮะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผมตัดสินใจทำคลิปนี้เลย
Move on ไม่ได้เราแบบ
ถ้าย้อนกลับไปยุคนั้นจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าฝ่ายหญิง3คนเนี่ยก็มีผลงานระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันแหละเพียงแต่ถ้าเทียบความออร่าความดังความพีคอะผมคิดว่าฝั่งชายจะมีความเหนือกว่านิดนึงอันนี้เท่าที่ผมจำได้นะฮะบางคนอาจจะเข้าใจอีกแบบนึงยังไงเราคอมเมนต์คุยกันได้นะอันนี้สำหรับ IU หรือคุณลีจีอึนนะครับผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนิดหน่อยนะก่อนหน้านี้ก็ไปย้อนดูกันได้นะก็อย่างที่เคยบอกในคลิปเก่าๆนะครับว่าตอนนี้คุณ IU ก็เป็นอันดับหนึ่งในใจผมของฝั่งเกาหลีไปแล้วนะครับส่วน BaeSuzy เนี่ยด้วยความที่ช่วงหลังๆเขาจะไปเด่นในเรื่องผลงานซีรีส์มากกว่านะครับก็เลยอาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ว่าผมก็ติดตามนะผมติดตาม BaeSuzy เกือบทุกเรื่องที่เขาแสดงนะครับก็คือเป็น2คนที่ผมติดตามเรียกได้ว่าค่อนข้างจะต่อเนื่องมากๆเลยนะทุกวันนี้แต่ถ้าพูดจริงๆแล้วตอนที่เรื่องนี้มัน on air นะตอนที่ผมดูตอนนั้นเลยนะ3คนผมยังไม่รู้จักใครเลยแล้วก็รู้จักจากเรื่องนี้ใช่ปะตอนนั้นนะผมชอบอึนจองเทียร่าสุดนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าย้อนไปยุคนั้นเนี่ยทั้ง6คนนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่า กลุ่ม top ละกันนะมันก็เลยทำให้กระแสเรื่องนี้แบบมีความน่าสนใจมากผมก็เลยไม่พลาดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับผมแล้วกลับมาดูตอนนี้มันก็ยังสนุกอยู่ดีนะ ก็แน่นอนว่าการเล่าเรื่องย่อสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีการ spoil เนื้อหาของ EP 1 หรือ EP 2 สักเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าผมจะพยายามสรุปสั้นๆเพื่อให้มันดูน่าติดตามแล้วกันขออนุญาตดูโพยแล้วกันนะผมเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกจริงๆนะอันนี้โกเฮมีนะครับที่แสดงโดย BaeSuzy นะเป็นนักเรียนเอก Voice ที่มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงคลาสสิกสูงมากกำลังจะได้สานฝันของตัวเองไปเรียนต่อที่โรงเรียนจูเลียอาร์ดนะครับแต่ความฝันของเขาก็ต้องจบลงเนื่องจากว่าตัวคุณพ่อเนี่ยประสบปัญหาล้มละลายทางธุรกิจแล้วหนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับทางเจ้าหนี้เนี่ยเห็นว่าตัวเด็กผู้หญิงคนเดียวกับน้องสาวตัวเล็กๆอีกหนึ่งคนเนี่ยคงไม่มีเงินมาใช้คืนนะก็เลยยื่นข้อเสนอให้สอบเข้าโรงเรียนคิรินให้ได้แล้วค่อยเอารายได้จากการทำงานมาเป็นการใช้หนี้ของพ่อที่ค้างไว้นะครับผมขอเบรกอันนี้นิดนึงจากที่ผมพูดมาเนี่ยมันมีการพูดถึงโรงเรียนจูเลียอาร์ดใช่ปะสำหรับดนตรีคลาสสิกนะเรียกได้ว่ามันเป็นอันดับต้นๆของอเมริกาแล้วกันคนที่ไม่ได้เรียนดนตรีอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนะครับแต่ถ้าเป็นคนเรียนดนตรีสากลเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนเนาะถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยคือในสาขาวิชาที่คนเขาเรียนกันทั่วไปเลยแล้วกันก็จะเป็นพวก Harvard Stanford Yale Princeton อย่างจูเลียอาร์ดก็ถือว่าเป็นอันดับ top ๆแบบนั้นเหมือนกันสำหรับดนตรีนะที่ผมพูดถึงประเด็นนี้นะครับด้วยความที่ว่าตอนสมัยที่มัน on air ตอนนั้นผมยังเด็กกว่านี้เยอะนะผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องมากนะครับผมพอทุกวันนี้กลับมาย้อนดูอ่ะมันยิ่ง touch แล้วก็ยิ่งอินเว้ยด้วยความที่ว่าแบบพอผมรู้แล้วว่าจูเลียอาร์ดมันเป็นโรงเรียนระดับไหนอะด้วยความที่ว่าแบบเฮ้ยตัวละครนี้แม่งกำลังจะได้ไปเหยียบในสถาบันระดับนั้นแล้วอะแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ไปมันเป็นการบอกเลยว่าตัวละครเนี้ยต้องแบกรับความเจ็บปวดมากๆซึ่งมันจะเป็นปมที่ทิ้งไว้แล้วปูเรื่องต่อๆไปอีกนะครับแต่อย่างช่วงที่มัน on air ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากก็เลยยังไม่ค่อยอินกับจุดนี้นะครับผมนะอ่ะต่อละกันทีนี้เนี่ยในการทดสอบออดิชั่นที่โรงเรียนคิรินนะครับเป็นการสอบร้อง duet ของโกเฮมีกับยุนแบ็คฮีเนาะยุนแบ็คฮีคือคนที่แสดงโดยฮามุนจองเทียร่านะครับยุนแบ็คฮีเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของโกเฮมีที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นรองเฮมีไปทุกอย่างเลยแต่หลังจากการสอบออดิชั่นจบลงเนี่ยผลการสอบเนี่ยมันกลับทำออกมาให้ทุกคนผิดคาดมากๆเพราะว่าตัวผอ.มาเป็นกรรมการคุมสอบด้วยตัวเองกับเลือกยุนแบ็คฮีแล้วไม่เลือกโกเฮมีที่มีความสามารถโดดเด่นมากกว่าตามที่เนื้อเรื่องได้ปูไว้ตั้งแต่แรกนะตรงนี้เนี่ยก็เลยเกิดเป็นจุดแตกหักของมิตรภาพของทั้งสองคนที่ปูมาใน EP 1นะครับแต่สุดท้ายแล้วผอ.เนี่ยก็ได้เชิญโกเฮมีมาเรียนที่โรงเรียนนี้เป็นกรณีพิเศษพร้อมกับนักเรียนอีก2คนก็คือจินกุ๊กซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจินกุ๊กกับโกเฮมีได้มีการพบกันมาแล้วแล้วก็ไม่ค่อยจะถูกชะตากันเท่าไหร่นะส่วนในวันออดิชั่นเนี่ยจินกุ๊กก็ได้สร้างเรื่องราวสร้างปัญหาที่ทำให้ตัวเองต้องหมดสิทธิ์ในการเข้าร่วมออดิชั่นนะครับและนักเรียนอีกคนที่ผอ.ได้เชิญมาคือซองซัมดง ซึ่งแสดงโดยคิมซูฮยอนนะครับเป็นเด็กบ้านนอกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับชีวิตในเมืองกรุงเลย ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็น point หลักของเรื่องนี้ที่ได้ทิ้งปมไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ผอ.ได้เลือกนักเรียนทั้ง 3 คนนี้มาที่โรงเรียนคิรินเป็นกรณีพิเศษเนี่ยคืออะไรกันแน่ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ปูไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องและจะทิ้งยาวไปถึงตอนจบนะครับผมจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับจะมีอีก 2 ตัวละครที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเลย ก็คือเจสันและคิมพีซุกที่แสดงโดยอูยอง 2PM และ IU นะครับผมก็ต้องบอกว่าในช่วงต้นเรื่องเองเนี่ยสองตัวละครนี้เนี่ยจะยังไม่ค่อยมีผลอะไรกับการเดินเรื่องมากเท่าไหร่ แต่ว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยจะค่อยๆมีความสำคัญเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นส่วนที่เติมเต็มความสนุกของซีรีส์เรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์เลยทีเดียว ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมทำมาเพื่อคนที่ยังไม่ได้ดูเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นตัวเรื่องย่อเนี่ยผมก็ขอจบคร่าวๆที่เท่านี้แล้วกันเนาะแต่ที่ผมบอกไปว่าแฟน Kpop ไม่ควรพลาดเรื่องนี้เนี่ยคือด้วยความที่ว่ามันค่อนข้างจะเป็นชีวิตนักเรียน หรือเป็นชีวิตเด็กฝึกนั่นแหละ แล้วมันจะมีการใช้เพลง Kpop เข้ามาแบบเยอะมากๆเว้ย เพียงแต่ว่าตัวเพลงเนี่ยมันจะเป็นยุคเก่าหน่อย อาจจะไม่ค่อยชินกันมากนะครับผมนะ หวังว่ามันจะมีความน่าสนใจแล้วทำให้คนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยอยากไปดูนะครับ
함께 해요.
ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ คือถ้าพูดตรงๆเลยผมเสพซีรีส์มากกว่า Kpop ด้วยซ้ำนะ เพียงแต่ว่าถ้ามาทำคลิปรีวิวซีรีส์อะไรเงี้ย คือตัวผมก็ไม่ใช่คนเรียนฟิล์มเรียนอะไรมาไง ซึ่งถ้าเอามาทำคลิปเนี่ยมันก็คงสู้พวกคนที่เขาทำดีๆไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยจะเน้นทำคลิปไปที่เรื่องดนตรีเนาะ แต่วันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่หยุดกักตัวอยู่บ้านเบื่อๆแล้วดูก็ดูซีรีส์ใหม่ๆครบแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Itaewon Class Crash Landing on You Hi Bye Mama หรือย้อนไป Vagabond Hotel Del Luna จนไม่รู้จะดูอะไรแล้วเนี่ยย้อนไปดูเรื่องนี้ได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมาลง Netflix นานหรือยังนะ แต่เท่าที่ผมเข้าใจคือมันน่าจะลงไม่นานมากนะฮะ หรือถ้าใครเคยดูแล้วแล้วเบื่อๆก็กลับไปดูอีกรอบก็ได้นะ คือจริงๆแล้วสำหรับผมเลยนะ ถ้าผมชอบเรื่องไหนมากๆอ่ะผมจะดูมากกว่า1รอบเว้ยด้วยความที่ว่าพอมันกลับมาดูอีกรอบอ่ะมันได้เห็นมุมมองหลายๆอย่างมากขึ้น ยิ่งถ้ามันทิ้งช่วงเวลามานานๆแบบอย่างเรื่องเนี้ย Dream High เนี่ยตอนผมดูเมื่อที่มัน on air ประมาณ 8 ปีที่แล้วใช่ปะตอนนั้นมันก็จะมีมุมมองมีความคิดอีกแบบหนึ่งเว้ยแต่พอเรากลับมาดูตอนเนี้ยมันก็จะมีมุมมองมีความคิดอีกแบบหนึ่งนั่นแหละครับผมก็หวังว่าที่ผมทำคลิปนี้มาก็จะทำให้คนอยากไปดูมากขึ้นได้นะถ้าใครมีอะไรอยากเสริมยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับคอมเมนต์กันเยอะๆเลยดีนะสุดท้ายก่อนจะจากกันนะครับก็อย่างที่รู้กันว่าสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้มันค่อนข้างรุนแรงนะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะครับแต่ถ้าจำเป็นก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาจนจบนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ